สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์สุดท้ายของปี 2566 นะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าคัมรี่ 2.5G ตัวท็อปนะครับ รถปี 2018 ครับ ช่องเก่าปลิวไปแล้วครับ ช่องใหม่กำลัง run-in นะครับ ท่านใดสนใจรถนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจนะครับ save ไลน์ ID ไว้นะครับ ช่องปลิวแล้วทำช่องใหม่ครับ ช่องนี้กำลังเริ่มทำใหม่นะครับ ผู้ติดตามหายเกลี้ยงเลยนะครับ ท่านใดสนใจรถนะครับ คันนี้เป็นรถปี รถปี 2018 นะครับ ตัว 2.5G สีบรอนซ์สีเทาครับ เครื่อง 2,500 ซีซี หลังคาซันรูฟนะครับ ตัวนี้สวยมากครับ มีรอยยางมะตอยนิดหน่อยครับ เดี๋ยวจัดการขัดให้อย่างดีนะครับ ภาพยางมะตอยพวกนี้ขัดออกหมดนะครับ ตรงชายล่างครับ แต่สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลัง สเกิร์ตข้างครับ ไม่มีรอยเบียดรอยถลอกมานะครับ รถสวยๆ หมุดเดิมหน้าเดิมฝากระโปรงเดิม สีเดิมบางทั้งคันครับน็อตไม่ขยับครับ เบาะหนังมาจากโรงงานนะครับ แผงประตูสวยๆเลยครับ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยถลอกนะครับ เบาะหนังเดิมไม่มีรอยแตกนะครับ ไม่มีย้วยนะครับ สวยๆครับ มีรอยกระเทาะนิดหน่อยครับ เทาะมุมขอบประตูนะครับ ล้างแล้วก็ สวยๆเลยครับ หน้าหลังไม่มีรอยบุบรอยชนรอย ไม่มีชนหนักมากครับ เช็คประวัติได้ทุกคันครับ รถเข้าศูนย์บริการตลอดครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่ศูนย์บริการมาตรฐานของแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อนะรถครบสัญญาเช่าผู้บริหารเลขไมล์น้อยนะครับ รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ครับ รถ VIP นะ ต้องการนำรถไปวิ่งแก๊ปไปวิ่งรับส่งผู้โดยสารนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์เดิมลายเดิมนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ พามาชมพามาให้เลือกชมดูนะครับ มีอีกหลายคันครับ รถสวยๆแบบนี้ รถเลขไมล์น้อย เลขไมล์คันนี้ 80,000 โลครับ มีมาให้เห็นบ่อยๆครับ เครื่อง 2.5G ตัวเบนซินนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ เผื่อท่านใดกำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ไปแล้วครับ ขอบพระคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ พามาชม แล้วก็ไป หารุ่นอื่นต่อ หาคันอื่นต่อ โอเค เครื่องยนต์ 2.5 เบนซินเครื่องนิ่งๆเรียบๆแบบนี้เลยครับ เข้าศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คประวัติได้ทุกคันนะครับที่เรานะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.99% นะครับได้นานสุด 7 ปีนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ครับทักมาได้เลยครับพบ RDD นะครับ โอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ